บอยศิริชัยใจเกินร้อยพี่น้องครับผม งานล่ำกับปังธุรกิจกันเลิศเลิศวสันเลิศแบบไหนพี่น้องครับ ล่าสุดของล่าสุดนะฮะจากการเปิดโรงแรมของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยตอนนี้นะครับผมได้รับการรับรองแล้วก็ได้รับการอนุญาตในเชิงพาณิชย์เรียบร้อยแล้ววสันตัว พี่น้องครับขอมูลนี่ข่าวนี่นะฮะขอบคุณจากข่าวลูกทุ่งคนลูกทุ่งนะฮะของคนลูกทุ่งนะครับผมเอามาลงไว้ว่าจังสี่ ฝันใกล้เป็นจริงธุรกิจโรงแรมบอยศิริชัย ทุ่มสุดโตพี่น้องครับผม นับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่บอยศิริชัยนะฮะบอสใหญ่แห่งคณะใจเกินร้อย แห่งคณะหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องครับ ที่ตอนนี้เขามาดูแลธุรกิจโรงแรมนั่นก็คือ The Boss Green Hotel นะครับอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับ เจ้าตัวนะฮะเป็นคนแบบว่าดูแลอย่างใกล้ชิดแบบทนุถนอมเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเพื่อให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามความถูกต้องนั่นเองนะครับ ล่าสุดพี่น้องครับผมเดี๋ยวหนุ่มจิราสิมาบอกสู่ฟังต่อแป๊บหนึ่งนะฮะทางหน้าจอทีวีขออนุญาตยกมือขึ้นบายๆก่อน หน้าจอทีวีเราเวลาหมดเวลาแล้วนะฮะไปต่อที่ท็อปไลน์แฟนเพจนะครับนั่นก็คือท็อปไลน์ทีวีแล้วก็ท็อปไลน์แฟนพี่น้องครับผมเดี๋ยวหน้าจอทีวียกมือขึ้นบ๊ายบายก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาตัดไปเลยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าผู้ใดอยากฟังเรื่องเล่าวของบอยศิริชัยต่อไปต่อที่ทาง Facebook แฟนเพจพี่น้องครับ เรื่องเล่ายังบ่จบเพียงแค่นี้นะฮะเอาละพี่น้องครับหน้าจอทีวีไม่แน่ใจว่าไปหรือไปแต่ว่าหนุ่มจิระสิเวาต่อเลยนะครับผมเพราะว่าอย่างล่าสุดนะฮะบอยศิริชัยได้รับอนุญาตในเชิงผ้านี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผม เพื่อดำเนินการธุรกิจอย่างถูกต้องแบบสบายใจ และให้ทุกคนทุกภาคทุกส่วนดีใจแล้วก็ปลอดภัยนำบ่ต้องมากังวลว่าสั่นพี่น้องครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะนี่คือเป็นการวางรากฐานสำคัญ ในอนาคตในการลงทุนเพื่ออสังหาริมทรัพย์ที่วันหนึ่งอาจสิไม่ได้ร้อง อาจสิไม่ได้เต้น อาจสิไม่ไหวบนเวทีแล้วกสิมาบริหารธุรกิจนั่นก็คือการเฮ็ดโรงแรมนั่นเองนะครับ นี่คือวิสัยทัศน์ของบอยศิริชัยพี่น้องครับผมที่วางแผนไว้นะฮะเพื่อส่งต่อให้กับลูกให้กับหลาน ให้กับตัวเจ้าของเองนั่นเองนะฮะเพื่อว่ามือหนึ่งเนาะคณะใจเกินร้อยอาจสิไปต่อบ่ไหวหรือว่าอาจสิล่ำบ่ไหวแล้วพี่น้องครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะกสิมีโรงแรมในการบริหารจัดการอยู่นะฮะเอาเมืองกันพี่น้องครับผมนี่หลักฐานยืนยันชัดเจน100%เลยนะฮะ เป็นแบบว่าหนังสือรับรองนะฮะ ในเชิงพาณิชย์เรียบร้อยแล้วก็ถูกต้องแล้วก่อนหน้านั้นก็เปิดมาแล้วก็ไปขออนุญาตพี่น้องครับ ถือว่าเป็นโรงแรมที่ได้รับมาตรฐานแฟนคลับ FC นะฮะกับแห่งการต้อนรับอย่างดีเลย หรือว่า มิตรรักแฟนเพลงร่วมถึงศิลปินคือกันนะฮะ เพิ่นบอกว่าจังซีสำเร็จถูกต้องพร้อมเดินหน้าพัฒนาการบริหารกิจการ นี่คือ The Boss Green Hotel โรงแรมของบอยศิริชัยใจเกินร้อยนั่นเองนะครับผม เอาล่ะพี่น้องครับ เอามาอัปเดตสู่กันฟังนะฮะ เป็นจังใดเดี๋ยวมาว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ